สวัสดีครับมวลมิตรสโมสรโรตารี่ลานาเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาขอเชิญชวน สอง รายการด้วยกันนะครับ รายการแรกพรุ่งนี้เรามีการประชุมบอร์ดนะครับ การประชุมบอร์ดสำหรับท่านคณะกรรมการสโมสรเรานะครับ ผมอยากจะขอฝากให้ท่านคิดกันไปล่วงหน้าว่า ในส่วนของเงินมูลนิธินี้นะครับ เราจะรวบรวมแล้วก็เร่งจ่ายกันไปก่อนสิ้นปีนี้ไหมนะครับ หรือว่าจะรอให้ถึงต้นปีหน้ากันก่อนนะครับ อันนี้เป็นวาระที่เราจะคุยกันในวันพรุ่งนี้เรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะมีการประชุมที่แพร่แพร่นะครับในอีกอาทิตย์นะครับ ซึ่งครั้งนี้เป็นการประชุมออนไซต์เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับดีขึ้นมาแล้ว ในส่วนนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่มีโอกาสทั้งสมาชิกแล้วก็คณะกรรมการให้ไปกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับ แล้วก็ไปถ่ายรูปสนุกร่วมกันนะครับ สนุกแน่นอนครับครั้งนี้ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ในการประชุมบอร์ดของสโมสรเราครับ สวัสดีครับ